สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่โฮมเพนรีวิว
ขอต้อนรับเข้าสู่โฮมเพนรีวิว
วันนี้ผู้ก็อยู่กับน้องสมศรีคนสวยของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีสินค้าตัวไหนมาแนะนำคะน้องสมศรี
Product ตัวนี้เลยค่ะ ที โอ เอ Organic Care ที่สุดแห่งความปลอดภัยด้วยสีที่ผลิตจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ
ตัวนี้เป็นสีทาภายนอกภายในคะน้องสมศรี
ตัวนี้นะคะเป็นสีทาภายในนะคะ ภายในอย่างเดียวเลยนะคะนำไปทาภายนอกไม่ได้เป็นเกรดอายุงาน สิบห้า ปีค่ะ เกรดอัลตร้าพรีเมียมของทาง ที โอ เอ เลยค่ะ
ตัวนี้ต่างจากสีภายในตัวอื่นยังไงคะน้องสมศรี
ตัวนี้นะคะความพิเศษของเขานะคะ เป็นสีที่ผลิตขึ้นมาพิเศษเลยนะคะ เหมาะสำหรับเด็กผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคของหอบหืดหรือว่าภูมิแพ้นั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมจากธรรมชาติค่ะ เทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ที่มีที่นำส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะนำมาผลิตแทนวัตถุดิบปิโตรเลียมนั่นเองค่ะ
แล้วได้ยินมาว่าสีตัวนี้ผลิตจากพืชเป็นรายแรกรายเดียวของประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะน้องสมศรี
ใช่ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรายแรกแล้วก็รายเดียวของไทยนะคะ ที่ผลิตออกมาเลยนะคะ ข้อดีของเขานะคะ ตัวนี้เลยนะคะกลิ่นอ่อนปลอดภัยสารระเหย วี โอ ซี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ไม่มีสารก่อภูมิแพ้นะคะ ตามมาตรฐาน Sensitive Choice ของประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สามนะคะลดสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศนะคะ ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับงานทาภายในนะคะ เจ้าของบ้านท่านไหนที่ซีเรียสในเรื่องของกลิ่นนะคะ เพราะว่ามีเด็กมีคนแก่อยู่ในบ้านนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ที โอ เอ Organic Care ค่ะ
แล้วตัวนี้สามารถทากับพื้นผิวอะไรได้บ้างคะ
ตัวนี้นะคะแนะนำให้ทาปูนนะคะ และต้องทาปูนภายในอย่างเดียวเท่านั้นนะคะนำไปทาภายนอกไม่ได้นะคะ ขั้นตอนการทาที่สมศรีแนะนำเลยนะคะ ถ้าเป็นรองพื้นปูนเก่านะคะ รองพื้นด้วย ที โอ เอ นะคะ ตัวปูนเก่าดูราคีนนั่นเองนะคะหนึ่งเที่ยวค่ะ และทับหน้าด้วย ที โอ เอ Organic Care สองรอบนะคะ ถ้าเป็นรองพื้นปูนใหม่นะคะ แนะนำด้วยรองรองพื้นปูนใหม่รุ่น Super Shield นั่นเองนะคะหนึ่งรอบแล้วก็ทาทับด้วย ที โอ เอ Organic Care สองรอบค่ะ ถ้าคุณลูกค้ารู้สึกว่าไม่อยากเสียเงินซื้อรองพื้นปูนเก่าแกลลอนหนึ่งปูนใหม่แกลลอนหนึ่งนะคะสมศรีแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ที โอ เอ Hydro Quick Primer นะคะ เป็นรองพื้นที่ทาได้ทั้งปูนเก่าและปูนใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรน้ำกลิ่นอ่อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทับหน้าด้วย ที โอ เอ Organic Care สองรอบเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็พื้นผิวตัวไหนบ้างคะที่ไม่แนะนำให้ใช้สินค้าตัวนี้อะค่ะ
ตัวนี้นำไปทาเหล็กไม่ได้นะคะแอดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสมศรีต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามีสองเนื้อค่ะ มีเป็นเนื้อเนียน แล้วก็เป็นเนื้อกึ่งเงานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีแคตตาล็อกหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีหมอโอ๊คนะคะ ให้ feel รู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยธรรมชาติมากๆเลย ด้านในนะคะ ก็จะมีข้อดีที่สมศรีกล่าวไปข้างต้นนะคะ เขาก็จะบอกแล้วว่าตัวนี้มีดีอย่างไรค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นเฉดสีทาภายในที่ทาง ที โอ เอ แนะนำมานะคะ เหมาะสำหรับการทาภายในทาแล้วบ้านดูโปร่งดูโล่งดูสบายตานั่นเองค่ะ
แล้วถ้าสมมุติสนใจที่จะซื้อสินค้าตัวนี้เราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูคลิปแล้วสนใจนะคะ อยากอยากลองซื้อตัว ที โอ เอ Organic Care ตัวนี้ไปลองใช้ดูนะคะ สามารถติดต่อซื้อได้ที่ HomepaintOutlet ทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาติดต่อฝ่ายขายก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ หรือเป็นเบอร์กลางนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ สอง ค่ะ สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าติดต่อฝ่ายขายด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดต่อฝ่ายขายด้วยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทางช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะ เป็น ไลน์ แอดค่ะ เป็นแอดโฮมเพนนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมเพ้นท์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ในนั้นเราจะลงคลิปนะคะ รีวิวสินค้าทุกตัวที่เรามีวางจำหน่าย แล้วก็รวมถึงข้อดีนะคะทาอะไรได้บ้างทาอะไรไม่ได้รวมถึงเฉดสี แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแคตตาล็อกในนั้นได้เลยนะคะสมศรีฝากช่อง YouTube Outlet ของเราด้วยนะคะอ่า YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ เป็นช่อง HomepaintOutlet ค่ะ อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆเลยนะคะ ทีมงานจะได้มีกำลังใจลงคลิปรีวิวแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาติดต่อสั่งซื้อสอบถามได้เลยค่ะ ที โอ เอ Organic Care ตัวนี้นะคะ เป็นสีทาภายในเกรดอายุงาน สิบห้า ปีเกรด Ultra Premium นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สมศรีกับพี่ภูก็ต้องขอลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย